สวัสดีค่ะ บุ๋มบิ่มจากบริษัท Tourwow นะคะ วันนี้บิ่มจะมาแนะนำโปรแกรมประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปกันที่เมืองโอซาก้าเกียวโตกันเลยค่ะ วันแรก พบกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกด้านเอกสารค่ะ เดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่น โดยสายการบินแอร์เอเชียถึงสนามบินนานาชาติคันไซค่ะ วันที่ 2 ออกเดินทางพร้อมเที่ยวจัดเต็ม พาทุกท่านเดินทางสู่โอซาก้า เมืองที่มีขนาดของเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของญี่ปุ่น เช็คอินจุดไฮไลท์เด็ดอย่างปราสาทโอซาก้า ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นไปแล้ว พาช้อปปิ้งกันต่อที่มิซุยเอาท์เลทที่มีมากกว่า 230 ร้านให้เลือกซื้อกันอย่างจุใจ วันที่ 3 ลุยเที่ยวกันต่อแบบช่ำๆ พาทุกท่านเดินเล่นที่ตลาดเช้ามิยากาวะ ตลาดที่เต็มไปด้วยอาหารและขนมสุดฮิตมากมาย พาเช็คอินเมืองเก่าอายุกว่า100 ปีที่ทาคายาม่าย่านที่เต็มไปด้วยบ้านไม้สุดคลาสสิกเลย ชมหมู่บ้านลิตเทิลเกียวโต หรือย่านซันมาซิสุจิ เป็นเขตเมืองเก่าสมัยเอโดะที่มีอายุกว่า 300 ปีเลยนะ ถ่ายรูปคู่สะพานนาคาบาชิบิสะพานสีแดงที่ทอดข้ามแม่น้ำมิยากาวะ สวยสุดๆไปเลยค่ะ เยี่ยมชมหมู่บ้านชิราคาวาโกะแลนด์มาร์คของใครหลายๆ คนที่ต้องมาสักครั้งในชีวิตเลยนะช้อปปิ้งอีออนมอลล์ที่มีร้านค้ามากกว่า 150 ร้านช็อปกันเพลินๆไปอีก วันที่ 4 ลุยเที่ยวกันต่อเลยค่ะ เดินทางสู่เมืองเกียวโต พาทุกท่านสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับพิธีชงชาแบบญี่ปุ่น และช้อปปิ้งสินค้าที่เกียวโตชิกิโดะดิวตี้ฟรีแหล่งสินค้าปลอดภาษีในราคาพิเศษแบบจุกๆ พาทุกท่านขอพรไหว้พระเสริมสิริมงคลที่ วัดคิโยมิสุเดระหรือที่คนไทยรู้จักกันว่าวัดน้ำใสนั่นเอง เที่ยวชมศาลเจ้าที่มีอายุเก่าแก่มากกว่าพันปีศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ หรือศาลเจ้าจิ้งจอกค่ะ เดินทางสู่โอซาก้าที่ย่าน ชินไซบาชิ ย่านช้อปปิ้งชื่อดังของโอซาก้า พร้อมเช็คอินจุดยอดฮิตอย่างป้ายไฟกุริโกะที่ต้องไปถ่ายรูปให้ได้สักครั้งตะลุยช็อปกันต่อที่ย่านโดโทโบริกันต่อเลยจ้า วันที่ 5 เดินทางกลับประเทศไทยโดยสวัสดิภาพค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โปรแกรมที่รับชมเบื้องต้น น่าสนใจกันมาก ๆ เลยใช่ไหม หากสนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามาเยอะ ๆ นะคะ และไปสัมผัสประสบการณ์สุดประทับใจ พร้อมเติมความสุขแบบเต็ม ๆ ไปพร้อมกับเรา ได้เที่ยวชัวร์กับ Tourwow